สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปการหารากของสมการกำลังสามและรากของสมการกำลังสี่ค่ะ โดยอันดับแรกเลยนะคะ จะมาหารากของสมการกำลังสามโดยใช้สูตรของคาดานค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะพิจารณา พหุนามที่อยู่ในรูปของ x กำลังสามบวก px บวก q เท่ากับศูนย์ ซึ่งจะเห็นว่าไม่มี จากพหุนามนี้นะคะ ไม่มีพจน์ที่เป็นกำลังสองเลย ถ้าอยู่ถ้าเวลาเราเจอไปเจอโจทย์นะคะ ที่อยู่ในรูปของพจน์ทั่วไปเนี่ย เราจะต้องจัดรูปให้อยู่ในรูปของพหุนามนี้ก่อนนะคะ จึงจะสามารถใช้สูตรของคาดานได้ค่ะ โดยสูตรของคาดานนะคะ ให้ a เท่ากับลบ q ส่วนสองบวก square root q กำลังสองส่วนสี่บวก p กำลังสามส่วนยี่สิบเจ็ดและ b นะคะก็จะเป็นเช่นเดียวกับ a ค่ะ แค่เปลี่ยนเครื่องหมายจากบวกนี้นะคะ เป็นลบค่ะ แล้วก็จะได้รากของสมการก็คือ รากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b และลบเศษหนึ่งส่วนสองคูณรากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b บวกลบ square root สามส่วนสองคูณรากที่สามของ a ลบรากที่สามของ b i ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็น ก็จะอยู่ในรูปของจำนวนเชิงซ้อนนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วมาดูโจทย์กันเลยนะคะ จงหารากของสมการ x กำลังสามลบ สาม x บวกสี่เท่ากับศูนย์นะคะ <coughs> มาเริ่มทำกันเลยนะคะ วิธีทำเนี่ย เมื่อเมื่อเราเปรียบเทียบกับสูตรของคาดานเนี่ย ก็จะเห็นเปรียบเทียบกับสูตรนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า p p ของเราเนี่ยจะเท่ากับลบสามและ q นะคะ เท่ากับสี่ค่ะ ก็จะได้ว่า จะได้ a จากนั้นนะคะก็คือเราเราแทน p เท่ากับลบสามกับ q เท่ากับสี่เนี่ยลงไปในสูตรนี้นะคะ ลงไปใน a ก็คือจะได้เป็นลบ q ส่วนสองก็คือลบสี่ส่วนสองก็จะได้เป็นลบสองบวก square root อ่า square root q กำลังสองก็คือสิบหกส่วนสี่บวก p กำลังสามก็คือลบยี่สิบเจ็ด ส่วน ยี่สิบเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสอง บวก square root ก็จะเห็นว่าตัดทอนได้นะคะ ก็จะเหลือเป็น สี่ บวก ลบหนึ่ง ค่ะ ก็เท่ากับ ลบสอง บวก square root สาม นั่นเองค่ะ a ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ ลบสอง บวก square root สาม ค่ะ ต่อมานะคะ b พิจารณา b นะคะ เมื่อเราแทนเข้าไปในสูตรเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมเลยค่ะ แค่เปลี่ยนจากเครื่องหมายบวกนี้นะคะ เป็นลบค่ะ ก็จะได้เป็นลบสอง ลบ square root สี่ บวก ลบหนึ่ง เท่ากับ ลบสอง ลบ square root สาม ค่ะ อ่า ต่อมาเราก็จะได้แล้วนะคะ เอ่อ จะได้รากของสมการ ก็คือ รากที่สามของ a บวกรากที่สามของ b ลบสองบวก ลบสาม ก็บวกรากที่สามของ b นะคะ ก็คือ ลบสอง ลบ square root สาม ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ อ่า อันนี้ก็เราจะเคลียร์นะคะ เพื่อทำให้อยู่ในรูปสวยงาม และในรูปของจำนวนเชิงซ้อนนะคะ ก็คือ ลบเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ลบ รากที่ รากที่สามของ a ลบ รากที่สาม ลบสอง บวก รูทสาม บวกกับ รากที่สามของ b แล้วก็บวก รูทสาม ส่วนสอง คูณกับรากที่สามของ a ลบ รากที่สามของ b แล้วก็ i นั่นเองค่ะ ค่ะ ก็ ก็ได้แล้วนะคะสำหรับการหารากของสมการกำลังสามโดยใช้สูตรของคาดานค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาหารากของสมการกำลังสี่ก่อน เอ่อ เราจะมาหารากของสมการกำลังสี่ต่อนะคะ โดยเราจะใช้สูตรของเฟอร์รารี่นะคะ ในการหารากของสมการกำลังสี่ค่ะ มาดูโจทย์กันเลยนะคะ จงหารากของสมการ x กำลังสี่ลบ x กำลังสองลบ หก x ลบเก้า เท่ากับศูนย์ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะพิจารณาสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ก่อนนะคะ ว่าเป็นหนึ่งไหม ซึ่ง ซึ่งในโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่เนี่ยเป็นหนึ่ง ดังนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก็คือจาก จากโจทย์ก็คือ x กำลังสี่ลบ x กำลังสองลบ หก x ลบเก้า เท่ากับศูนย์ค่ะ ซึ่งในโจทย์ข้อนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะอยู่ในกรณีที่หนึ่งของสูตรเฟอร์รารี่ ก็จะได้ x กำลังสี่เท่ากับ x กำลังสองบวก หก x บวกเก้า อืม ค่ะ ซึ่งเมื่อเราเห็นพจน์สามพจน์นี้พจน์นี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามันสามารถทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ได้ เมื่อฝั่งขวานะคะทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ ฝั่งซ้ายเนี่ยเราก็จะทำให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์เช่นกันค่ะ นั่นคือ ก็คือจะได้เป็น x กำลังสองทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ก็จะได้เป็น x บวกสามทั้งหมดยกกำลังสองนั่นเองค่ะ ก็จะได้ จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ บวกลบ x บวกสาม ค่ะ เมื่อเราเห็น เมื่อ เมื่อเราเห็นตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่ง เรา มันจะสามารถแยกเป็นสองสมการได้ก็คือ x กำลังสองลบ x ลบสามกับ x กำลังสองบวก บวก x บวกสาม โดยเราจะพิจารณา แยกกรณีนะคะ จากกรณีที่หนึ่ง จาก x กำลังสองลบ x ลบสามเท่ากับศูนย์ จะได้ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า พจน์นี้นะคะ ไม่สามารถแยกตัว แยกตัวประกอบไม่ได้ ดังนั้นเราจะใช้สูตรมาช่วยนะคะ ก็คือจาก จาก ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ x เท่ากับ ลบ b บวกลบ square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนสอง อ่า เราจะใช้สูตรนี้นะคะ เมื่อเราแยกตัวประกอบไม่ได้เนี่ย ก็คือเราจะใช้สูตรนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่า x เท่ากับเมื่อเราไปแทนแล้วเนี่ย เราก็จะ เราก็จะได้เป็นลบ อ่า b ของเราคือลบหนึ่ง บวกลบ บวกลบ b คือลบหนึ่งกำลังสอง ลบหนึ่งกำลังสองลบสี่ a ของเราคือหนึ่ง c ของเราคือลบสาม ส่วนด้วยเอาขอไปค่ะ ส่วน สอง เอ ค่ะ อ่า ส่วน สอง เอ a ของเราคือหนึ่ง อ่า จากนั้นก็มีค่าเท่ากับ เคลียร์ก็คือจะได้เป็นหนึ่งบวกลบ square root สิบสาม ส่วนสอง อ่าก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองบวกลบ square root สิบสามส่วนสองอืมต่อมาพิจารณากรณีที่สองนะคะก็คือและ x กำลังสองบวก x บวกสามเท่ากับศูนย์จะได้ไปแทนในสูตรนะคะก็จะได้เป็น x เท่ากับลบหนึ่งบวกลบ square root หนึ่งกำลังสองลบสี่ เอ ซี ก็คือสี่คูณหนึ่งคูณลบสามส่วนสอง เอ a ของเราคือหนึ่งมีค่าเท่ากับลบหนึ่งบวกลบ square root สิบเอ็ดส่วนสองนะคะก็เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสองบวกลบ square root สิบเอ็ดส่วนสอง i อ่ะดังนั้น ดังนั้น รากของสมการคือเราก็จะได้รากของสมการก็คือเศษหนึ่งส่วนสองบวก square root สิบสามส่วนสองแล้วก็เศษหนึ่งส่วนสองลบ square root สิบสามส่วนสองต่อมาก็คือลบเศษหนึ่งส่วนสองบวก square root สิบเอ็ดส่วนสอง i และลบเศษหนึ่งส่วนสองลบ square root สิบเอ็ดส่วนสอง i ค่ะ ก็ได้ออกมาแล้วนะคะสำหรับการหารากของสมการกำลังสี่โดยใช้สูตรของเฟอร์รารี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ